ในสนามหลุดมาแล้วสี่ไม้สี่หรือเปล่ายิงลูกนี้โอ้โห สี่ประตูต่อศูนย์ครับหลุดมาเนี่ยมุมคล้ายๆเดิมเลยครับแล้วก็หายฟับเข้าไปผลเดิมครับเจริญศักดิ์วงกร
เล่นเป็นเฟรดดี้โอเวอเรสอีกแล้วนะครับที่ให้บอลมา แล้วดูครับ ขยับยิง ยิงยัดเลยครับ
ลูกแรก ลูกแรกเสาไกล
อืม
ลูกนี้นี่ก้มหน้าแล้วเห็นเสาแรกเปิดเยอะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยครับ ผมแอดนิวบ๊ะบ๊ะ คลิปนี้ครับแอดก็จะมาพูดถึงความร้อนแรงของสโมสรไทย บี จี ปทุมนะครับ ซึ่งก็ในแมตช์กระชับมิตรที่ผ่านมาครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดได้เปิดบ้านรับการมาเยือนของยอดทีมจากยุโรปอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ ซึ่งเป็นรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและรั้งอันดับ ห้า ของลีกเยอรมันในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ ซึ่งผลการแข่งขันก็ออกมาก็ทำให้แฟนบอลทั่วโลกครับตกใจไม่น้อยครับ โดย บี จี ปทุมเปิดบ้านถล่มโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยอดทีมจากเยอรมันไป สี่ต่อศูนย์ ครับ โดยในเกมนี้นอกจากยอดทีมอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะโดนยิงไปถึง สี่ ลูกแล้วครับ ก็ยังไม่สามารถยิงทีมสโมสรไทยอย่าง บี จี ปทุมได้แม้แต่ลูกเดียวเลยครับ ซึ่งทางฝั่งของแฟนบอลชาวไทยก็ต่างดีใจกับปรากฏการณ์นี้ครับ เพราะว่าแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับสโมสรไทยเลยครับ ส่วนทางอีกฝั่งก็เรียกได้ว่าคนละเรื่องกับที่ไทยเลยครับ เพราะแฟนๆดอร์ทมุนด์ต่างก็เกรี้ยวกราดโมโหและเดือดดาลกันมากครับ ทำให้คอมเมนต์จากเพจสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไหลเป็นน้ำละวาร้อนเชี่ยวเลยครับ เอาละครับ เราก็มาดูทางฝั่งจีนคู่ปรับไทยกันบ้างครับ ซึ่งเมื่อคนจีนได้รู้ถึงผลสกอร์ต่างก็ตกใจกันไม่น้อยครับว่าใน เอ เอฟ ซี Champions League บี จี ปทุมยังตกรอบแบ่งกลุ่มอยู่เลย มาวันนี้กลับมาชนะดอร์ทมุนด์แบบขาดลอยอย่างนี้ได้อย่างไรกันครับ บางก็ว่ามันก็แค่เกมกระชับมิตรครับ บางก็ว่าถึงจะเป็นกระชับมิตรแต่ก็มีตัวหลักถึง ห้าถึงหก คนเลยครับ ไม่น่าจะแพ้ได้ครับ เอาละครับ ก็ไปฟังคอมเมนต์ชาวจีนต่อผลการแข่งขันของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กันครับว่าคนจีนจะว่าอย่างไรกันบ้างครับ แต่ก่อนอื่นครับ ชุดไมค์ขั้นเทพจาก NANGMALL ไมค์ลอยขั้นเทพร้องคาราโอเกะพร้อมมิกเซอร์ขั้นเทพ สามารถปรับเสียงร้องได้เพราะเอฟเฟกต์ต่างๆ และลูกเล่นอีกเพียบพร้อมใช้ได้ทุกงานทุกโอกาสพกพาสะดวกพร้อมรีวิวอีกเพียบ ราคาเพียงชุดละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ของแท้ต้องร้าน NANGMALL เท่านั้นนะจ๊ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง มากันที่คอมเมนต์ท่านแรกครับ กล่าวว่าดอร์ทมุนด์เดินเล่นเหมือนไม่อยากจะชนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดสามารถแข่งขันกับเรอัลมาดริดได้ แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับมานะครับว่า บี จี ปทุมดีกว่าเรอัลมาดริดมาดริดยิงโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สี่ศูนย์ ไม่ได้ แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับอีกนะครับมาดริดก็ต้องแพ้ สองศูนย์ เมื่อเจอกับ บี จี ปทุม แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับอีกนะครับว่า บี จี ปทุมยูไนเต็ดยิงโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สี่ศูนย์ เรอัลมาดริดยิงโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สองศูนย์ ฉะนั้น บี จี ปทุมยูไนเต็ดยิงเรอัลมาดริด สองศูนย์ ครับ คอมเมนต์ต่อมาฮะ ทีมสโมสรไทยชนะการแข่งขัน และทีมดอดเดินได้รับเงินรางวัล และทุกคนก็มีความสุข คอมเมนต์ต่อมาฮะห้าลีกใหญ่จะเริ่มในเดือนหน้า และพวกเขาไม่อยากได้รับบาดเจ็บ และเป็นเรื่องปกติที่แพ้ คอมเมนต์ต่อไปครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปเมืองไทยและพักผ่อนสองคืนก่อนเล่น คอมเมนต์ต่อมาฮะ ลีกหมู่บ้านไหนนี่ คอมเมนต์ต่อไปครับ นูริซาฮิน ผู้จัดการทีมคนแรกที่จะถูกไล่ออกในบุนเดสลีกา แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับคอมเมนต์ท่านนี้นะครับว่า คุณกำลังคิดมากเกินไปเกี่ยวกับแมตช์กระชับมิตร คอมเมนต์ต่อมาครับ ผ่านทั่วยุโรปมาแล้ว เราจะเห็นว่าช่องว่างระหว่างฟุตบอลยุโรปและฟุตบอลเอเชีย ฟุตบอลยุโรปไม่สามารถใช้ประโยชน์จากฟุตบอลเอเชียได้อีกต่อไป ดูสิฟุตบอลเอเชียมันน่าตื่นเต้นแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมาครับ แฟนบอลท่าเรือมีอะไรจะพูดไหม คอมเมนต์ต่อไปครับ ตอนนี้นูริซาฮินเป็นโค้ชอยู่ดอร์ทมุนด์หรือไม่ แต่ก็มีคนตอบกลับมานะครับว่า ฉันคิดว่านูริซาฮินจะกลับไปที่ดอร์ทมุนด์เพื่อลงเล่น แต่ฉันไม่คาดหวังว่านูริซาฮินจะเป็นเฮดโค้ช คอมเมนต์ต่อมาครับ บี จี ปทุมใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ฤดูกาลที่แล้วดูเหมือนจะเป็นความพ่ายแพ้รวดในรอบแบ่งกลุ่ม คอมเมนต์ต่อมาฮะ ดูผู้เล่นดอร์ทมุนด์แล้วไม่วิ่งก็แค่มาหาเงิน ไม่ต้องเล่นจริงจัง ไม่คุ้มทุนที่จะได้รับบาดเจ็บ คอมเมนต์ต่อไปครับ ที่เป็นการบอกว่าเขามาเพื่อพักผ่อน คอมเมนต์ต่อมาฮะ จะเห็นได้ว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไม่ได้ตั้งรับเลย คอมเมนต์ต่อมาฮะ ฉันควรพูดหรือไม่พวกเขาเล่นแค่เพื่อเงิน คอมเมนต์ต่อไปครับ ดังนั้นแชมเปี้ยนลีกจึงไม่สูงเท่ากับ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันคิดว่ามันดีไม่ว่าทีมจะเป็นประเทศอะไร อย่างน้อยมันก็พิสูจน์ให้เห็นว่าทีมเอเชียสามารถแข่งขันกับทีมในยุโรปได้ แต่ก็มีคอมเมนต์ตอบกลับทันทีนะครับว่า นี่คือแมตช์กระชับมิตร ถ้าตัวจริงลงมาคะแนนจะกลับกัน แล้วก็มีคนตอบกลับอีกนะครับ เหลือตัวจริงครึ่งหนึ่งได้ดูในเกมกำลังหลักกลัวบาดเจ็บนะพี่ชาย คอมเมนต์ต่อไปครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดต้องเป็นรองจ่าฝูงในบุนเดสลีกา การชนะเกมอุ่นเครื่องไม่ได้มีความหมายมากนัก คอมเมนต์ต่อมาฮะทำไมสนามนี้ถึงดูเล็กจัง คอมเมนต์ต่อไปครับ การกระชับมิตรไม่ส่งผลต่ออันดับลีกของทีม ดังนั้นอย่าจริงจัง คอมเมนต์ต่อมาฮะ ไม่มีกลุ่มที่อ่อนแอในเอเชีย คอมเมนต์ต่อไปครับ มันไม่ใช่ตัวจริง แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับมานะครับว่า ตัวจริงครึ่งหนึ่ง แต่มูลค่าก็มากกว่าปทุมยูไนเต็ดหลายสิบเท่า คอมเมนต์ต่อมาฮะ ฉันอยากรู้ว่าทำไมผลสกอร์ไม่เป็น สี่ต่อหนึ่ง ดอร์ทมุนด์ไม่คิดจะยิงเลยเหรอ คอมเมนต์ต่อไปครับ กวางโจวเอเวอร์แกนยังเอาชนะฮัมบูร์กและไบเยิร์นได้ แมตช์กระชับมิตรเชิงพาณิชย์แบบนี้ไม่ได้เป็นตัวแทนอะไรเลย แล้วก็มีคนตอบกลับมานะครับว่า กวางโจวเอเวอร์แกนสามารถชนะไบเยิร์นได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ และเจ้าของโพสต์ก็ตอบกลับมานะครับว่า ในการแข่งขันกระชับมิตรที่กวางโจวเขาชนะการดวลจุดโทษ คอมเมนต์ต่อมาฮะ ไทยจะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกที่สหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโก คอมเมนต์ต่อไปครับท่าเรือกล่าวว่า ผมบอกคุณแล้วว่ามันไม่ผิดเลยที่คุณจะแพ้ปทุมยูไนเต็ด และมันไม่ยากเลยที่จะเล่นกับยอดทีมอย่างบาร์เซโลนา เชื่อเถอะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ผู้รักษาประตูไม่ใช่ผู้เล่นอะคาเดมี่ของดอร์ทมุนด์เหรอ ประมาณว่าตรงเป็นตุงนะฮะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ทีมท่าเรือกล่าว ใครจะพูดอะไร ใครจะพูดถึงอาหารอันโอชาของฉันอีก หมายถึง บี จี ปทุมป่ะครับ อาหารของการท่าเรือนะฮะ คอมเมนต์ต่อไปครับ นูริซาฮินจะเป็นผู้จัดการทีมคนแรกที่ก้าวลงจากตำแหน่งในฤดูกาลนี้หรือไม่ ต่อไปครับเรอัลมาดริดยังเล่นไม่ได้ขนาดนี้ สี่ศูนย์ ดังนั้น บี จี ปทุมยูไนเต็ดเหนือกว่าเรอัลมาดริด คอมเมนต์ต่อไปครับ เป็นไปได้ไหมที่จะเป็นทีมเยาวชนของดอร์ทมุนด์แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับว่าผู้เล่นตัวจริงครึ่งทีม คอมเมนต์ต่อมาฮะ ถ้าคุณแพ้คุณจะไม่มีข้อแก้ตัวมากมาย ข้อแก้ตัวเดียวคือมันเป็นแค่แมตช์กระชับมิตร คอมเมนต์ต่อมาฮะ ประเทศไทยแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอ คอมเมนต์ต่อไปครับ คุณรู้สึกอย่างไรว่ากำลังเล่นอย่างหลวมๆ และคอมเมนต์สุดท้ายครับ ประเทศไทยพูดว่าพี่ชาย ถ้าคุณจะมาอีกครั้งในปีหน้า ค่าตัวจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า แหมแปลว่าหลอกมาเชือดนะฮะ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์ชาวจีนต่อการชนะแมตช์กระชับมิตรของบีจีปทุมต่อโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สี่ต่อศูนย์ ครับ ถึงจะเป็นแมตช์กระชับมิตรแต่แอดก็รู้สึกภูมิใจครับ ที่สโมสรไทยก็สามารถชนะสโมสรจาก ห้า ลีกใหญ่ยุโรปได้ฮะเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดมินนิวบ๊ะบ๊ะต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ